ลดลงเร็วมากทุกคนจาก 20 กว่าๆเนาะเมื่อกี้เดินมาประมาณ 16ไหม16 องศาแล้วค่ะ เป็นหมูกระทะที่ ให้น้ำจิ้มมาเป็นขวดๆนี้เลย <laughs> เอ็นดู สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Medzii story นะคะ ถ้าเรามาเจอกันอย่างนี้แสดงว่าพวกเรากำลังจะไปเที่ยวกันนะคะ และทริปนี้ถือว่าเป็นทริปใหญ่ของปีนี้เลยค่ะ เพราะว่าเรากำลังจะไปเที่ยวเชียงใหม่กับแม่ฮ่องสอนนะคะ และที่แรกที่เราจะไปก็คือดอยอินทนนท์ค่ะ ไปกันเลย คือเรามาจากสมุทรปราการเนาะและเราก็กด map GPS ไปที่ดอยอินทนนท์ตอนนี้ map มันพาเรามาวิ่งที่ถนนหมายเลขอะไร106ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวเราดู ใช่ถนนหมายเลข106ทุกคน อารมณ์ feel ตอนนี้เหมือนเรา กำลังไปแม่ฮ่องสอนเลยถนนคือคดเคี้ยวมากแล้วก็ โค้งแล้วก็ชันมากนะตอนนี้ กะมาสบายๆก็เจอบททดสอบของพวกเราแล้วค่ะ สภาพตอนนี้นะคะ เมารถทั้งคัน ทั้งคนนั่ง คนขับ หมายังเมาแล้วตอนนี้โอ้โหทางสุดยอดมากเลยทุกคนมันจะแบบว่าโค้งแบบอารมณ์เหมือนเราขึ้น อีต่อง feel นั้นเลยแบบโค้งเยอะมากชันมากโค้งเหวี่ยงมากตอนนี้คือเมารถกันทั้งคันมาก ถนนหมายเลขนี้เลยนะ106สุดจริง ตอนแรกเตรียมใจมาว่าเราจะมาเจอโค้งแบบนี้กันแค่แม่ฮ่องสอนนะคะไม่คิดว่าเราจะมาเจอตั้งแต่ต้นทางที่จะขึ้นอินทนนท์กันอย่างนี้เลย ตอนนี้พวกเราอยู่ทางขึ้นดอยอินทนนท์แล้วค่ะ อีก 30 กิโลจะถึงเป้าหมายของเรานะคะ ขามาเนี่ย GPS มันพาเราไปเส้น 106 เนอะมันก็จะพาเราเลาะลำพูนเราก็ลุ้นตลอดทางว่าหลงไหมสรุปไม่หลงค่ะเรามาโผล่ที่จอมทองพอดี ใครเปิด GPS มาก็เช็คเส้นทางดีๆนะคะ ว่าเขาพาไปทางตัวเมืองเชียงใหม่หรือว่าพามาทางลำพูนแบบพวกเรานะคะ เราต้องแวะมาซื้อบัตรก่อนนะคะ คน 60 บาท รถคันละ 30 บาทค่ะ ตอนนี้คือมาตามล่าหาพาสปอร์ตนะทุกคนอยากได้พาสปอร์ตอุทยานสวัสดีค่ะ จะซื้อพาสปอร์ตอะค่ะ เท่าไหร่คะ พร้อมสแตมป์เลยใช่ไหมเอ่ย ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วทุกคนได้พาสปอร์ตแล้วค่ะ เราก็มีตาสแตมป์อันแรกของเราแล้วด้วย อ่ะ ไปกันต่อ สำหรับใครที่อยากได้พาสปอร์ตอุทยานแบบนี้นะคะ ให้มาติดต่อที่ทำการอุทยานต่างๆนะคะ เขาก็จะมีขายนะคะ อย่างเงี้ยเล่มละ 100 บาทพร้อมกับสแตมป์นะคะ ให้เราเก็บ record ว่า เราไปเที่ยวอุทยานไหนมาแล้วบ้างในประเทศไทยนะคะ
เนี่ยดูเขาโยนไปแล้วเหล็กมันทับ หาไม่เจอฟองแม่เว้ย เจอฟองแม่
ไปช่วยกี่โมง
ไปถึงตาเหรอ
พูดเลย ต้องหาอะไรทับก่อนนะเนี่ยลมขนาดนี้ พ่อจับคนละฝั่งกับเขาเลยพ่อต้องมาจับฝั่งนี้
เขาดูตาอยู่ เที่ยว
อ้าว
ก็ใส่จมูกมากเลยว่ะ
ลมแรงมาก
ตอกเลย อยู่ไหมเนี่ย หาชอบจานเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
ทำเต้นทางไหน ทางเต้นทางโน้น
จริงๆเรามาถึงนานแล้วนะ แต่ว่าแดดร้อน เดี๋ยวเรามาพาเดินชมลานกันค่ะ ลานที่เราเลือกพักนะคะ ก็คือ ดอยซัวญ่าวิวสวยนะคะ ที่นี่เขาอนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงมานะคะ วิวด้านหน้าก็จะเป็นน้ำตก จำชื่อน้ำตกไม่ได้ว่าน้ำตกอะไร เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน จะมองเห็นน้ำตกแบบนี้เลยทุกคน ที่นี่ก็มีไฟฟ้าให้ใช้ด้วยนะคะ นอกจากลานกางเต็นท์แล้วยังมีบริการห้องพักด้วย ถ้าใครไม่อยากมากางเต็นท์อยากแบบสบายๆก็สามารถมานอนห้องพักได้นะคะ นี่เต็นท์เราก็จะแปลกตานิดนึง นะวันนี้ใช้เป็นตัวเต็นท์ออโต้นะเพราะว่าเราต้องไปหลายที่ก็เลยอยากแบบว่าเก็บเต็นท์ไวๆนะคะไม่ได้เอาโคแมนมา นี่ก็มาหาอะไรกินค่ะทุกคนที่นี่เขาก็จะมีร้านหมูกระทะค่อนข้างเยอะนะคะบรรยากาศดีมากๆอากาศเย็นจะบอกว่าพอแดดเริ่มหายไปอากาศคือลดลงเร็วมากทุกคนจาก20กว่าๆเนาะเมื่อกี้เดินมาประมาณ16ไหม16องศาแล้วค่ะ แล้วตอนนี้คือยังไม่ดึกเลยนะถ้าดึกก็คิดว่าน่าจะเย็นกว่านี้ทุกคนใครมาก็เตรียมเสื้อผ้ากันมาดีๆนะคะ ค่ะ
ชอบโจลินที่มันลงคออย่างเงี้ย
มาเล่ามาเล่าโอ้ยเตายังไม่มา เดี๋ยวเตามา
แล้วทำไมกลิ่นไอ้ถ่านมันเข้าตาวะ
นี่คนเป็นหมูกระทะที่ ให้น้ำจิ้มมาเป็นขวดๆนี้เลย <laughs> เอ็นดู ดูมาม่าได้เป็นซองอย่างนี้เลย
ลองหน่อยนะ
น่ากินนะคะน่ากินมาก
เออ
อิ่มมากทุกคน ชุดละ
สำหรับ
499
แพงไหมก็แพงนะ
ไม่แพงเยอะอยู่โอเควันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์อิ่มเร็ว หนาวมาก ก็ตอนนี้พวกเราก็เตรียมตัวเก็บเต็นท์แล้วค่ะทุกคนเพราะว่าเราจะต้องรีบไปที่บ้านรักไทยต่อนะคะ ซึ่งบ้านรักไทยเนี่ยใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงแล้วค่ะทุกคนก็เลยต้องรีบเก็บของแล้วออกจากที่นี่แต่เช้านะคะ จะบอกว่าเมื่อคืนอากาศดีมากๆ หลับสบาย นี่คือหลับตั้งแต่1 ทุ่มหลับไม่รู้เรื่องค่ะตื่นอีกทีเช้าคืออากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ แล้วก็เราตอนกลางคืนนะมันจะเงียบใช่ไหมเราก็จะได้ยินเสียงน้ำตก ตกชัดมากเลยค่ะทุกคนก็ฝากอีกที่หนึ่งนะคะที่นี่ค่ะดอยซัวญ่านะคะเขามีหลายโซน มีทั้งลานกางเต็นท์แล้วก็บ้านพักด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่นี่ได้นะคะ